สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 21 กันยายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 4 กับ 2 ก็ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 2 8 0 2 4 0 4 8 2 แล้วก็ 6 2 4 นะคะ จับคู่ก็ 2 0 0 2 2 4 4 2 4 8 8 4 8 0 0 8 นะคะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ 4 กับ 8 ตัวรองก็คือ 1 กับ 7 4 0 4 2 4 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 ไอ้ 4 2 มันจะออกนะมั้งมันเขียนซ้ำกันเนาะ 8 0 8 1 8 2 8 4 8 7 4 8 0 6 4 8 5 7 1 7 1 3 แล้วก็ถึง 79 เนาะ จับคู่ก็ 4 1 1 4 4 8 8 4 4 7 7 4 7 8 8 7 นะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 5 กับ 2 แต่เราจับ 1 กับ 5 ให้เด้อ 1 0 1 1 1 4 1 5 1 6 1 9 5 0 5 1 5 2 5 4 5 7 5 9 1 4 2 2 5 1 5 5 4 4 5 2 เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ เราเขียนลงให้เป็นเตะตาเฉยๆนะ 1 2 2 1 1 4 4 1 1 5 5 1 5 2 2 5 4 5 5 4 นะคะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 4 0 4 2 4 5 4 7 4 8 7 0 7 1 7 3 7 5 7 9 7 4 7 5 7 9 เด้อ 7 8 4 1 7 8 4 8 0 5 7 9 จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 5 5 4 4 8 8 4 7 8 8 7 5 8 8 5 นะ วันนี้เรา ตัวที่เราเน้นจริงๆก็คือตัวนี้แหละที่อยู่กลุ่ม VIP นะ มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ 0 นะคะ 47580 เลข 4 ตัวนี้นะ ไม่รู้จะไปเข้ากลุ่มไหนมั่งนะวันนี้ VIP ก็เฉพาะกิจประจำ จับทั้ง 4 แนวทางนี้นะ เลขเหมือนกันก็คือ 4 กับ 8 นะคะ 4 กับ 1 4 กับ 8 5 กับ 4 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ วันนี้ไม่รู้ตัวไหนจะเข้า 3 ตัวตรงๆเนอะวันนี้ มันจะมีเข้าทุกวัน วันละ 1 กลุ่ม ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กับช่องหมุนน้ำเพชร พารวยนะคะ เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ